รออะไรคะ
รอเขามาส่งโซฟาครับ
มาแล้ว
ใกล้ปีใหม่แล้วก็ ปรับโอ้ยเราไม่ได้ปรับ ปรับบ้านใหม่มา มานานแล้ว
เราอยู่บ้านนี้มากี่ปีแล้วคะพ่อเจ็ดปีได้ไหม
เจ็ดปี ก็เลยว่าจะเปลี่ยนโซฟาใหม่แต่ว่ามันก็มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราจะเอาอันเก่าอ่ะ ไปไว้ที่ร้านยา
ใช่
เอาเก่าไว้ที่ร้านยาก็เลยจะซื้ออันใหม่ไว้ที่ร้านยาก็เลยแบบ
ซื้ออันใหม่ไปบ้านดีกว่า
เออแล้วก็เอาเก่าไว้ร้านยา
เราเอาอันเก่าไปร้านยา ใช่
เป็นร้านที่อยู่หทัยราษฎร์
ร้านโชคทวีเฟอร์นิเจอร์นะคะ พี่ๆเขาบริการดีมากค่ะ ตั้งแต่แบบ
ไปที่ร้าน
พี่ปิ๊กที่ขายเลยก็คือเราไปอ่ะตอนหกโมงแล้วร้านกำลังจะปิดแต่ว่าเราแบบรีบโทรเข้าไปก่อนว่าเออเราจะเข้าไปนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเปิดร้านรอครับอะไรอย่างงี้ให้เราเลือกเฟอร์นิเจอร์ก่อน ก็คือเราก็ไปรบกวนพี่เขาก็ขอโทษขอโพยกันไป
คืองานพวกนี้มันเป็นงานนำเข้า
<laughs> ใช่ค่ะบางชิ้นพร้อมส่งนะคะบางชิ้นไม่พร้อมส่ง
ก็เรียกว่างานพวกนี้มันก็มีหลายเจ้าแล้วในไทย
ใช
งานนำเข้าแต่ส่วนมากก็เราก็จะดูเรื่องราคากับเรื่อง
่
เรื่องราคาแล้วก็เรื่องดีไซน์ที่เราชอบมาก
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นงานออเดอร์จะรอประมาณสัก
แล้วก็
สี่สิบวันนะคะพอใช่
สี่สิบวันเพราะว่าเขาต้องไปแจ้งที่โรงงานอาจจะมีเปลี่ยนสีเปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วแต่คนชอบนะครับ style ใคร style มัน เราก็เปลี่ยน style กันทุกๆสามสี่ สามสิบปี
ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องตัวเก่าไปไว้ที่ร้านยาจะได้นั่งสบายๆโอเค
อันนี้น่าจะอยู่ได้ไหม เป็นตัวที่อยากได้ด้วย เพราะว่า คือตัวที่ไปดูตัวอย่างอ่ะมันเป็นผ้าทั้งทั้งพนักพิงทั้งอะไรเลย แต่ว่าเขาบอกว่าเออแต่ว่าเมื่อคืนน่ะมันเปิดโกดังไม่ได้แล้วเพราะมีคนเฝ้าพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งเช้าค่อยวิดีโอคอลกันว่าตัวที่จะมาส่งเราเป็นตัวไหนแต่เราก็แบบโอเค
แล้วมันทำความสะอาดลำบาก
มันมันแล้วแต่มันจะได้แล้วกันเพราะว่ายังไงมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วถ้าเปลี่ยนก็รอนานพอมาเห็นอ๋อมันเป็นผ้าผสม พี ยู เพราะว่าตัวตัวหลัง พี ยู อ่ะถ้า เนี่ยมันมันจะทำความสะอาดง่ายเออเนี่ยพวกนี้มันทำความสะอาดง่าย แต่ไอตัวที่โชว์ที่อยู่โชว์รูมอ่ะตรงเนี้ย
เป็นผ้า
เป็นผ้าใช่ โอเคถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะซักง่ายเพราะว่าเนี้ยมันมันมีซิปถอดซักได้อยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นผ้า ใช่เลย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเขาให้มาเต็มเลยนะคะ จัดเต็มทั้งหมอนหมอนข้างแล้วก็ผ้าพาด ใช่
อันนี้ชิ้นแรก
ชิ้นแรกชิ้นแรก
ทั้งหมดรู้สึกจะมาต่อกันมีอยู่สามชิ้น
สามชิ้น
อ๋อมี
แล้วก็ดูตรงนี้ค่ะ พี่ตั้มทำอะไรกับตู้ผ้านะคะ อยากอยากให้เมียเป็นเจ้าหญิง ออกไหม เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเข้ากับบ้านเราหรือเปล่านะคะ
ไม่ใช่ ตอนไปตัดไปใช้หมด นี่ นี่ตัว นี่ก็จะเป็นชิ้น L
ตัว L ค่ะ โคมไฟนี้ก็ซื้อมาที่เดียวกันนะคะ จากร้านโชคทวีเฟอร์นิเจอร์ ก็คืออยากจะบอกว่าราคาถูกมาก รวมถึงนาฬิกาเรือนนู้นด้วย นาฬิกาเรือนนู้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ โคมไฟอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง
แต่ว่าผมมีโปรโมชั่นนะลองไปดูหน้าร้านได้
ใช่ค่ะ ร้านเขามีแต่ของสวยๆ แล้วก็
อันนี้ L ตรงทาง
พี่ปิ๊กบริการดีมากค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ อ๋อมันจะมีตัวล็อก
อืม
ตัวล็อกเชื่อมแล้ว เห็นความอลังยัง
ใหญ่มากนอนสบาย ย้อนแสงค่ะที่รัก
ดูเข้ากับโคมไฟได้ยัง
เข้าละค่ะ หมาที่ไหนร้องเอ่ย โดนขังแป๊บหนึ่งนะครับ รอนะครับ รู้ไหม โอเค เป็นยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยยิ่งใหญ่อลังการ
นอนสบายเลยทีนี้
อ่าสบายเพราะว่ากว้างนุ่มด้วยแล้วก็อันนี้ก็ซักได้
ปอกถอดซักได้หมดเลยนะคะ
ซักได้ก็คืออย่างนี้
แล้วก็ปอกเขาจะเป็นหน้าหลังหมดเลย ใช
ถามว่าสวยไหมมันก็ทำให้บ้านสวยขึ้นเพราะว่าเรา
่
เราชอบ style นี้อีกอย่างหนึ่งคือเอาง่ายๆว่าเอาไว้เอาไว้สตูดิโอถ่ายทำนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ
อืม ใช่ เพราะเราไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะเราอยู่ร้านยา
ไม่ค่อยอยู่บ้าน อยู่อยู่อยู่ร้านยา
โอเค
งาน ดู
คือจริงๆเราสองคนเป็นคนชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้เนอะ นี่ก็ไม้
แต่ถ้าเป็นงานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอันนี้จะพูดง่ายๆก็งานก๊อปปี้เนาะ
นี่ก็ไม้
เขาเรียกงานก๊อปปี้
มันจะเป็นไม้ผสมเรซินค่ะใช
ไม้ผสมเรซินแต่ถ้าเป็นไม้ร้อยเป่อร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีหลักอย่าไปพูดถึงหลักหมื่น
หลักแสนค่ะใช่
ใช่แต่นี่เราแบบเออเราเอาความสวยงามมาก
ใช่ ซื้อไม่ซื้อมาในราคาหลัก
หลักหมื่น
ครึ่งแสน ใช่ นี่ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย